ขวดเฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยล้างสะอาดเลยเด้อค่ะ ขวดก็เด้ เฮาก็บ่กรอกขวดจ้าบัดนี้ จะมาอ่อนมือคักขนาดเลย เอาไม้ก็พอดีงามจ้ะ ล้างขวดแล้วเฮาก็มากรอกแล้วเฮามาคั่นเฮาก็กรอกเลยจ้า ถ้าเฮาบ่แช่น้ำมันขมเด้อค่ะเฮาต้องแช่น้ำขมมันออกก่อน แล้วเฮาจังมาล้างอีกเทื่อหนึ่ง แล้วเฮาจังมาล้างสะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็มาคั่นเกลือบาดนี้ เฮาละเอาน้ำซาวข้าวใส่หมักไว้บาดนี้คั่นบาดนี้ได้แล้วก็กรอกขวดในนี่แหละจ้ะ แต่ให้น้ำมันเต็มขวดไว้เด้อจ้ามันจังบ่แหล่ ของแม่พรน่ะเฮ็ดปีกายก็ยังอยู่ เอาไปส่งเขาก็สี่ห้าร้อยขวด ปีนี้ยังบ่ทันได้สาก็ได้วางห้าสิบขวดนี่ล่ะ ปันหมู่กิน เลยบ่ทันได้เฮ็ดปีนี้สาก็เฮ็ด นี่แหละ ขั้นเทื่อที่สองแล้วนี่ ต้องการหน่อไม้ดองมาสั่งแม่พรเด้อเดี๋ยวเอาไปส่งค่ะ หกขวดห้าสิบบาทขายถูกๆกันเอง ร้อยหนึ่งก็สิบสองขวดค่ะ ยัดเต็มเปี้ยในนี่แหละ นี่ค่ะ ใส่น้ำให้มันเต็มขวด แล้วก็ไปล้างเลยค่ะ นี่จ้ะ ใส่มันเต็มเสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเวลาเฮาสิเก็บเฮาก็ไปล้างน้ำเกลือน้ำหยังในขวดนี่มันออกก่อนเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ สิล่ะ ขวดเฮาก็ล้างมาแล้วนี่กรอกอย่างเดียว เฮาคั่นได้ที่แล้วเฮากรอกเลยค่ะ โอ้กุ้มกินหลายเป็นปีค่ะ บ่ดำบ่มีแหล่บ่มีดำ สูตรของแม่พรนี่ได้สบายเลยค่ะแซ่บ ยามเกี่ยวข้าวเฮาก็เอาไป ต้มแหละ เวลากินน่ะผู้ใดกินบ่เป็นดอกปาดขวดเลยค่ะบ่ต้องแหย่มันดอก ปาดขวดนี่ก็ ล้างแล้วก็กินผู้ใดมักส้มหลายก็บ่ต้องล้าง เอาไปต้มแล้วก็มาซุปโอ้ยป่นใส่ปลาใส่แซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ดอง กินแซ่บเด้อพี่น้อง ใครบ่คันได้กินซุปหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มแล้วลองมาซุปเบิ่งเด้อ แซ่บเด้อค่ะใส่ผักหอมใส่ขั่วงาใส่ค่ะ แซ่บแซ่บ เกี่ยวข้าวเมื่อยๆเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
แกงใส่ปลาซิวใส่กุ้ง
แกงใส่กระปูนาแกงใส่ปลาใส่กุ้งใส่เหนียวโอ้ยแต่แม่นมันแซ่บ
ไปสอนกุ้งสอน ปลาซิวมา ใส่ผักอีตู่นำเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง อยากให้มันแซ่บแท้ๆนะอย่าลืมแกงใส่หม้อเด้อจ้า ฉันแกงแซ่นอื่นมันบ่แซ่บเด้อค่ะนี่ล่ะ อย่าลืมใส่หม้อโอ้ยฟดออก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 แซ่บเสย อ่อนโอลั่วอยู่โอ้ยสุปแซ่บขัวง่าใส่ แขนอันตั้นป่นปลาดุกใส่หรือปลากดปลาย่อนใส่นี่บ้าอย่าบอกไผเด้อซุปหน่อไม้ดองนะ แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บแท้ๆเด้อ เด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อกำลังกอกขวดแม่พรคั่นหน่อไม้ดอง เด้อจ้า อย่าลืมเด้อไผเบิ่งแม่พรเลยกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรเด้อค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เฮากอกขวดแล้วแล้วเฮาก็เอาไว้จังซี่ เซน้ำเกลือน้ำหยังออกในขวดนี่บ่ให้แมงวันบ่ให้หยังมันเปื้อนมันเลอะ เฮาก็แช่น้ำให้มัน ล้างออกเด้อค่ะ ไผเบิ่งไผชมแม่พรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า กดติดตามแม่พรเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ